ห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร จับมือฮาเฟเล่ จัดขบวนสินค้าโปรโมชั่น เครื่องมือช่างราคาสุดพิเศษ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณลานหน้าห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร โดยนายอภิเชษฐ์ฟ้าทวีพร กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร ได้ร่วมกับฮาเฟเล่ ชื่อที่คุณมั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพจากประเทศเยอรมัน และเป็นผู้นำด้านอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ห้องน้ำ อุปกรณ์ครัว และอุปกรณ์ล็อกอิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆ ได้จัดกิจกรรม Big Thanks ลดกระจาย ช็อปกันจุกๆ ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขาย โดยมีแบรนด์ดังๆต่างๆ ได้แก่ ฮาเฟเล่ ซิก้า จีวอล และโฟลีวูด ต่างนำสินค้าประเภทต่างๆ มาให้ช่างฝีมือ และพ่อบ้านได้มาเลือกซื้อเครื่องมือช่าง รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้าน มานำเสนอ พร้อมจัดโปรโมชั่นสินค้าราคาพิเศษภายในงาน โดยงาน Big Thanks เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้สัมผัสกับสินค้าโดยตรง ก่อนตัดสินใจซื้อ พร้อมทดลองเครื่องมือช่างที่หลากหลายรูปแบบ ให้ได้เลือกใช้ให้เหมาะกับงาน กิจกรรม Big Thanks จัดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร กับฮาเฟเล่ ได้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เพียง ห้า วันเท่านั้น ห้ามพลาด สำหรับผู้ที่เข้าชมและเลือกซื้อสินค้า จะได้ร่วมลุ้นกับสินค้านาทีทอง ซึ่งเป็นการนำเสนอสินค้ามาลดราคาในราคาพิเศษสุดๆ พร้อมร่วมประมูลสินค้าราคาพิเศษ ในราคาสุดคุ้ม ถูกแบบที่คุณคาดไม่ถึง เพื่อให้ช็อปกันแบบจุกๆ กับสินค้าที่นำมาเสนอหลากหลายรูปแบบ ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างมั่นใจ ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพทุกชิ้น การกิจกรรมครั้งนี้ ห้างส่วนจำกัดฟ้าทวีพร ได้ร่วมกับฮาเฟเล่ จัดขึ้นเพื่อตอบแทนและขอบคุณที่ลูกค้าเชื่อมั่นและไว้วางใจ ห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพรด้วยดีตลอดมา สำหรับห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคอร์ จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง วัสดุตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงอุปกรณ์ไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าทวีพร เปิดให้บริการมากว่า สามสิบห้า ปี จึงเป็นที่ยอมรับของลูกค้าว่า จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้
ครับสวัสดีครับวันนี้ ฟ้าทวีพรร่วมกับบริษัทฮาฟาเล่ ซิก้าดีวอ โพลีวูด มาจัดกิจกรรมสินค้า ลดราคาพิเศษ มีสินค้า พวก ประตูหน้าต่างพวก ไอห้องไอใช้ในสำหรับครัว ของฮาฟาเล่ ซิก้าพวกสระว่ายน้ำ พวกกันซึม ประตูโพลีวูดที่เป็นประตู ยู พี วี ซี สินค้าคุณภาพครบครันเลือกซื้อ ที่ฟ้าทวีพรวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด นี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับทางซิก้าเนี่ยมีผลิตภัณฑ์นะครับเป็นเคมีภัณฑ์ก่อสร้างนะครับแล้วก็พวกกาวซีเมนต์แล้วก็กาวยาแนวนะครับวันนี้เนี่ย ผลิตภัณฑ์ซิก้าที่มีจัดจำหน่ายในร้านฟ้าทวีพรของเรานะครับวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับนี่ที่เราเห็นโชว์อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซ่อมโครงสร้างนะครับกลุ่มวัสดุกันซึมนะครับหรือวัสดุอุดรอยต่อพวกนี้นะครับมีจัดจำหน่ายที่ร้านฟ้าทวีพรของเรานะครับวันนี้นะครับทางซิก้าเนี่ยจัดกิจกรรมนะครับอิ่มท้องพร้อมลุยงานนะครับเพียงคุณลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้าในร้านฟ้าทวีพรนะครับ อะไรก็ได้มูลค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับวันนี้ซิก้าเรามีนะครับวันนี้เรามีนะครับมีข้าวกล่องนะครับจากทางร้านฟ้าทวีพรแจกให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับแล้ววันนี้นะครับ มีกิจกรรมสองวันนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับเพียงคุณลูกค้าของร้านฟ้าทวีพรของเราเนี่ย สมัครเป็นสมาชิกนะครับกับทางซิก้าวันนี้เราจะมีเสื้อช่างสวยๆนะครับแจกให้กับคุณลูกค้าที่สมัครสมาชิกกับซิก้าทุกๆท่านนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับเรื่องกาวซีเมนต์นะครับตอนนี้ทางซิก้าเราเนี่ยจัดจำหน่ายกาวซีเมนต์ในแบรนด์ของเดฟโก้นะครับแต่ประมาณสิ้นปีนี้เราจะพัฒนานะครับแล้วก็เขาเรียกว่า rebrand นะครับเป็นตัวซิก้าไทยนะครับเปลี่ยนจากเดฟโก้นะครับเป็นตัวซิก้าไทยนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับยังไงฝากคุณลูกค้าของร้านฟ้าทวีพรนะครับทุกๆท่านบนเกาะสมุยของเรานะครับเข้ามานะครับร่วมกิจกรรมกับกับทางร้านได้นะครับมีกิจกรรมสองวันนะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สำหรับงานของดีวอนะครับผมมาในนามของดีวอแล้วก็ของสแตนเล่ด้วยนะครับผมจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ช่างครับผมช่างมืออาชีพ ครับผมแล้วก็ช่าง ดี ไอ วาย ก็มีเหมือนกันครับผมสามารถเลือกได้ทั้งสองกลุ่มช่างเลยสำหรับช่างมืออาชีพเนี่ยงานของดีวอเนี่ยคือกล้าการันตีให้สูงสุดถึงสามปีเลยนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์งานช่างงานหนักงานช่างที่เป็นอุตสาหกรรมโรงงานครับผมแล้วก็จะมีงานกลุ่มที่ผมโชว์ด้านนอกเนี่ยจะเป็นงานของแบตเตอรี่ครับผมแบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมกันได้ครับผมแต่ละรุ่นตอบโจทย์การใช้งานช่างที่แบบว่ารวดเร็วแล้วก็ตอบสนองการใช้งานที่นอกสถานที่ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้บูธประตูโพลีวูดนะคะ เป็นประตู ยู พี วี ซี ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยค่ะ วันนี้นะคะถ้าเกิดซื้อสินค้านะคะ ครบ หนึ่งหมื่น บาท เราก็จะมีเสื้อช่างแถมให้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็จะขอเชิญชวนช่างนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่มาซื้ออาสินค้าที่ร้านฟ้าทวีพรนะคะ เราก็จะมีแถมเสื้อช่างให้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราก็อยู่กับแบรนด์ของเฮฟเล่ครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟ้าทวีพรครับแล้วก็สำหรับช่างนะฮะที่เขาเรียกว่าชอบในการตกแต่งบ้านอยู่แล้ว หรือว่าอยากได้บ้านแบบแนว interior หรือว่าจะเป็นงานทาง built-in ครับอยากเชิญชวนครับไม่ว่าจะเป็นช่างนะฮะเจ้าของบ้าน interior designer ครับอย่างแรกเลยครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้เขาเรียกว่าห้องน้ำแบบ built-in ครับขออนุญาตครับห้องน้ำปกติเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นบานเปิดใช่ไหมฮะแต่อันนี้ของเราเป็นบานเลื่อนครับ ดูนะฮะ ฟุ๊บเห็นไหมฮะ มีระบบ soft close เป็นการเปิดปิดแบบนุ่มนวลอ่ะต้องบอกว่าอันนี้ครับเราก็บิวให้ดูว่าห้องน้ำหนึ่งห้องนะฮะต้องมีอะไรยังไงบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโถสุขภัณฑ์นะฮะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นสินค้านะฮะที่บอกว่าเกี่ยวกับ Black Series ต้องบอกก่อนว่าสินค้าของเราครับของเอฟเล่ทั้งหมดเลยครับเป็นสินค้ามาตรฐานครับจากประเทศเยอรมนีครับฟ้าบเอ๊เห็นไหมฮะเตียงเราเป็นเตียงแบบ built-in ครับสามารถอยู่อย่างนี้ได้นะฮะเห็นนะ และที่สำคัญครับเวลาเก็บครับง่ายมากๆครับ เรียบร้อยครับเก็บเตียงแล้ว เพราะฉะนั้นครับก็ใครที่เป็นเจ้าบ้านนะครับหรือว่าเป็นพี่ๆช่างอยู่แล้วเป็นดีไซเนอร์ interior ครับอยากเชิญชวนครับมาที่ร้านฟ้าทวีพรครับต้องบอกว่าสินค้าแค่นี้เราให้ดูแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากมาดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับต้องมาที่ร้านฟ้าทวีพรนะครับและต้องบอกว่าลดทักโชว์แบบนี้บนพื้นที่ สิบสี่ ตารางเมตรครับเราจัดกิจกรรมเพียงแค่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ดเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นโอกาสดีแบบนี้อย่าพลาดที่สำคัญครับรถคันนี้ดูฟรีถ่ายรูปฟรีเก็บเป็นไอเดียในการสร้างบ้านได้ฟรีไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าสนใจสินค้าจากแบรนด์เฮฟเล่ซื้อได้ที่ร้านฟ้าทวีพรครับผม
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน